นะครับแชร์เปิดสาธารณะกำลังใจกันนะพี่นะ ขอ 1,000 บวกๆลอยๆนะพี่ ลอยๆนะพี่ ลอยๆนะพี่ มันมีเสียงเหมือนการขาดหายใจอะ เดี๋ยวต้องเข้าไปบ้านแดงอีกนะครับนะบ้านแดงด้านในนะครับ ที่ ผู้ชายซึ่งเป็นผัวนะครับผัวน้องผัวเด็กนะครับ ขุดหลุมฝังศพนะครับฝังศพนั่นแหละ นั่นแหละ ไปก่อนนะพี่นะมันไม่มีใครแล้วแต่ตอนแรกมันมีใครนั่งอยู่ แล้วเมื่อสักครู่ก็เดินบนหัวผมผ่านหัวผมไปเลย ไปเลย